GBC เน้นหลักไปที่เรื่องของเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นจะยังคงไม่มีการปักปันเขตแดน แล้วก็ยังคงไม่มีการตกลงนะคะเรื่องของการใช้แผนที่มาตราส่วนที่แตกต่างกันด้วย แต่ปัญหาคือ 13 ข้อเนี่ยไทยเราเสนอไป แล้วก็มี 2 ข้อที่กัมพูชาไม่รับ
ค่ะ
คือ 1 เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน
อืม
2 คือเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้คนไทยหลายคนสงสัยเหมือนกัน
อืม
อย่างเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็มองว่าเป็นหนึ่งในปมปัญหาที่นำมาสู่ความขัดแย้งชายแดนด้วย
ค่ะ
เพราะไปตัดท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มทุนในกัมพูชา
ค่ะ
หรือเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอันนี้สำคัญมากๆด้วย หรือว่ายังไง
คือเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยทางด้านของไทยนะคะเราก็เสนอว่าช่วยกันเก็บ
กลัว ช่วยกันเก็บ
ไปด้วยกันเลยนะคะช่วยกันเก็บคุณวางไว้ตรงไหนคุณจำได้ไหมคุณบอกมาสิเดี๋ยวไปช่วยเก็บนะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่มีทีมงานมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วก็มีน้ำใจด้วยแหละจะไปช่วยกันเก็บแต่ว่าฝั่งไทยเองเนี่ยพอได้ฟังข้อนี้เอาจริงคนไทยก็ช่วยทำไมอะในเมื่อเขามาวางทำไมไม่ให้เขามาเก็บนะคะแต่ก็ย้ำว่านี่เป็นการคุยเพื่อสันติภาพร่วมกันเพราะว่าบิ๊กเล็กพูดท่อนหนึ่งที่บอกว่าไทยกัมพูชามันเป็นเพื่อนบ้านที่พรมแดนติดกันเราไม่สามารถย้ายประเทศหนีได้
ค่ะ ใช่ หนีไม่ได้
ดังนั้นการจะอยู่ด้วยกันต่อไปเนี่ยอยู่ยังไงให้ดีอยู่ยังไงให้สงบสุขนั่นคือสิ่งที่การประชุมเมื่อวานเนี่ยเขาแสวงหาคำตอบนะคะ
แต่แน่นอนว่ากัมพูชาไม่รับนะมุมนึงหลายคนก็วิเคราะห์ว่าถ้ารับก็กลัวว่าจะนำไปสู่การยอมรับเรื่องของการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่ามีการมาวางทุ่นระเบิดเอาไว้
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่จบการประชุมนะคะพลเอกเตียเซ็ยฮาผู้นำของกัมพูชากลาโหมกัมพูชาขอจับมือบิ๊กเล็กด้วย
อืม
บิ๊กเล็กก็จับตามธรรมเนียมนะคะจากนั้นก็มีการแถลงแล้วก็ลงนามข้อตกลงร่วมกันไปไล่เรียงเรื่องการแถลงหลังจากที่ประชุม
ค่ะ
GBC เมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ13 ข้อที่น่าจะเพิ่มความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยมากขึ้นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยและพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทก.ด้านความมั่นคงแถลงข่าวผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือ GBC วันที่ 7 สิงหาคมณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียพลเอกณัฐพลก็ระบุว่านายอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียหารือกับสมาชิกอาเซียนเห็นตรงกันว่าการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องทวิภาคีก็คือเรื่องของชาติต่อชาติมาเลเซียจะเพียงแค่ช่วยเป็นตัวกลางให้ทั้งสองชาติหารือกันเองไทยยินดีที่ทางมาเลเซียจะเป็นผู้สังเกตการชั่วคราวนำโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียและอาเซียนโดยสหรัฐและจีนจะไม่ได้เข้าร่วมแต่ยินดีที่จะสนับสนุนด้วยนะคะไทยก็ย้ำว่าในที่ประชุมเนี่ยนับตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคมฝ่ายไทยของเราปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดแต่พบว่าฝ่ายกัมพูชายังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอันนี้หลายคนถามหลายคนอยากจะรู้ว่าบิ๊กเล็กใช้โอกาสเนี่ยพูดไปไหมเพราะคราวที่แล้วที่คุณภูมิธรรมไปเจรจาเนี่ยมันไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้เยอะบิ๊กเล็กก็บอกว่าได้พูดเหมือนกันว่าทางฝั่งไทยทำตามข้อตกลงแต่ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
อืม
ฝ่ายไทยใช้ความอดทนอดกลั้นถึงที่สุด ตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง แม้ชายแดนมีความสงบ แต่ฝ่ายกัมพูชากลับมีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่ และใช้โดรนเข้ามาก่อกวนไทย เป็นการกระทำยั่วยุ และยังมีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนที่ไม่สร้างสรรค์ด้วย และไม่เอื้ออำนวยให้เกิดบรรยากาศของความไว้วางใจกัน บิ๊กเล็กยังบอกเพิ่มเติมว่าการประชุมครั้งนี้ฝ่ายกัมพูชา ในระดับของนโยบาย แสดงให้เห็นถึงความจริงใจจากการละเมิดการหยุดยิงที่ตกลงกันไว้ โดยเขาอ้างแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าการละเมิดที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งกัมพูชาเนี่ยอาจจะกระทำโดย เป็นการทำโดยพลการของหน่วยงานในพื้นที่ คือไม่ใช่นโยบายในพื้นที่ทำเองโดยพลการ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเจตนารมณ์ของไทยคือการหารือกับฝ่ายกัมพูชาด้วยความจริงใจและความสุจริต เพื่อนำสันติภาพมาสู่ชายแดนอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝ่ายให้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติค่ะ
การประชุม GBC ครั้งนี้เป็นการติดตามประเด็นต่างๆที่ผู้นำไทยและกัมพูชาได้หารือกันที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันให้มีการหยุดยิง ผมได้ย้ำในที่ประชุมว่า นับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม ฝ่ายไทยปฏิบัติตามสิ่งที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันเรื่องการหยุดยิงอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ดี พบว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดการหยุดยิงหลังเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งฝ่ายไทยใช้ความอดทนอดกลั้นที่สุดและตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้น แม้ปัจจุบันสถานการณ์ชายแดนมีความสงบแต่ฝ่ายกัมพูชายังคงเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่ และยังมีการใช้อากาศยานไร้คนขับเข้ามาสอดแนมในพื้นที่ต่างๆของไทย ซึ่งเป็นการกระทำที่ยั่วยุและอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกัน นอกจากนี้ ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนและข่าวเท็จต่างๆซึ่งไม่สร้างสรรค์และไม่ช่วยทำให้เกิดบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเจรจาและการฟื้นฟูความไว้วางใจ อย่างไรก็ตาม จากการประชุมร่วมกันในครั้งนี้ ฝ่ายกัมพูชาระดับนโยบายได้แสดงให้เห็นความจริงใจต่อมาตรการหยุดยิงที่ได้ตกลงกันไว้ การกระทำที่ละเมิดการหยุดยิงที่กล่าวมาแล้วข้างต้น จึงอาจเป็นการดำเนินการ โดยพลการของหน่วยงานในพื้นที่ ดังนั้นเจตนารมณ์ของผมในการเข้าประชุมในวันนี้ คือการหารือกับฝ่ายกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจและสุจริต ของทั้งสองฝ่าย เพื่อหาแนวทางที่ทำให้การหยุดยิงเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืน เพื่อนำสันติภาพและความสงบมาสู่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดคือเพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสองฝ่ายจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ
โดยสรุปผลการประชุมเนี่ยออกมาฝั่งไทยยื่นไป 13 ข้อใช่ไหมคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของข้อตกลงในการหยุดยิงค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือกลไกในการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิง และก็ส่วนที่ 3 ก็คือวันเวลาสถานที่นะคะ ในการประชุมครั้งต่อไป สาระสำคัญเลยก็คือ 2 ฝ่ายต้องหยุดค่ะ ยุติการใช้อาวุธทุกประเภทหยุดการโจมตีต่อพลเรือนเป้าหมายพลเรือนและเป้าหมายทางทหารในทุกพื้นที่ทุกกรณี ข้อ 2 ค่ะ คงการจัดกำลังทหารตามเดิม โดยไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายใดๆเพิ่มเติมตามข้อตกลงหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม และจะต้องไม่ลาดตระเวนเข้าไปยังตำแหน่งของอีกฝ่ายด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ไม่เพิ่มกำลังทหาร ไม่เสริมกำลังใดๆเข้าไปในพื้นที่ชายแดน ข้อที่ 4อันนี้ต้องเน้นไปที่กัมพูชา อย่ายั่วยุ อย่าปั่นนะคะ อย่าทำอะไรที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดบริเวณพรมแดน แล้วก็ข้อที่ 5 ค่ะ ไม่ใช้กำลังใดๆต่อพลเรือน และเป้าหมายทางพลเรือนในทุกสถานการณ์ ข้อที่ 6 ค่ะ ปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ในการปฏิบัติต่อทหารที่ถูกจับกุม ตามอนุสัญญาเจนีวา ข้อที่ 7 กรณีที่เกิดขัดแย้งกันด้วยอาวุธ ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนา ท้องถิ่นต้องคุยกันทันทีค่ะ ผ่านกลไกทวิภาคี เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปในวงกว้าง ข้อที่ 8 ค่ะ ทั้งสองฝ่ายจะตกลงสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ จัดการประชุม RBC ภายใน 2 สัปดาห์ นับจากเสร็จสิ้น GBC แล้วก็จะต้องรักษาช่องทางการสื่อสารโดยตรง และคุยกันบ่อยๆอะค่ะ ระหว่างรัฐมนตรีและผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันประเทศ ข้อ 9 เน้นเสียงดังอีกเหมือนกันว่า ต้องงดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ หยุดปล่อยข่าวปลอม ลดความตึงเครียด ข้อที่ 10 ค่ะ ทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติตามความเข้าใจร่วมกันนะคะ ที่ได้ข้อตกลงตามการที่มีประชุมโดยมาเลเซียเป็นผู้นำการประชุม และข้อ 11 ค่ะ ให้คณะกรรมการ RBC ของแต่ละประเทศดำเนินการตามข้อตกลงที่ว่าไปนะคะ ข้อ 12 ค่ะ ระวังจัดการจัดตั้งผู้สังเกตการอาเซียนจะเข้าไปนะคะ ช่วงนี้เขากำลังจะจัดตั้งผู้สังเกตการจากอาเซียน แต่ตอนนี้จะใช้ผู้สังเกตการชั่วคราวก่อนก็คือทูตทหารค่ะ
ค่ะ
ที่จะเข้าไปสอดส่องดูแลพื้นที่นะก็จะเป็นทูตทหารของมาเลเซีย แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะกำหนดการประชุม GBC ครั้งต่อไปภายใน 1 เดือนนะคะก็สถานที่ที่จะหารือกันก็ต้องบอกมาว่าจะคุยกันที่ไหนอย่างไร แล้วก็ควรเรียกประชุม GBC พิเศษทันที โดยใช้รูปแบบเดียวกันนะคะ กับการประชุมครั้งนี้เพื่อหารือต่อเนื่องเกี่ยวกับการหยุดยิงนั่นเองค่ะ
ทีนี้อย่างที่เราเกริ่นไปนะคะว่านอกจากเรื่องที่กัมพูชายอมรับข้อเสนอฝ่ายไทยที่ตกลงร่วมกัน มี2เรื่องที่ฝั่งกัมพูชาไม่ยอมรับ เรื่องแรกคือความร่วมมือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน ข้อที่2คือการร่วมกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติลองฟังเสียงบิ๊กเล็กช่วงนี้ค่ะ
นอกจากนี้ผมยังได้หยิบยกอีก2ประเด็นสำคัญ แต่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ได้ตอบรับ โดยขอให้มีการประชุมครั้งนี้เน้นเฉพาะเรื่องการหยุดยิงก่อน และขอให้นำไปหารือในการประชุม GBC ในครั้งต่อไปได้แก่ 1. ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความตึงเครียด จนนำไปสู่การใช้กำลังระหว่างกัน ในเรื่องนี้ฝ่ายไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่ที่มีการปะทะและพื้นที่อื่นๆตลอดแนวชายแดน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่าย 2. ความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์ หรือ online scam ซึ่งส่งผลต่อพี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างกว้างขวาง ผมขอย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้หารือและเห็นพ้องร่วมกันในวันนี้ จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความร่วมมือและความจริงใจของทั้งสองฝ่าย ผมขอยืนยันว่า ฝ่ายไทยจะยึดมั่นในการให้ความร่วมมือและการพูดคุยอย่างสุจริตใจและจริงใจ ต่อไปบนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และก็หวังว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้ว ไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันและย้ายหนีจากกันไม่ได้ เราเป็นสมาชิกของครอบครัวอาเซียนด้วยกัน หากทั้งสองประเทศสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ก็จะนำความสันติภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนของทั้งสองประเทศ ก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างสงบสุขอีกครั้ง
บิ๊กเล็กก็ย้ำนะคะว่าไทยหวังว่าการเจรจาในครั้งต่อไปจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งก็ต้องติดตามผลกันต่อไปในการประชุมด้วย โดยการประชุมวันนี้ได้เห็นภาพการจับมือกันระหว่างตัวแทนทั้งสองชาตินะคะ ก็คือบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย รักษาการแทนรัฐมนตรีกลาโหม และพลเอกเตียเซ็ยฮารองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา นี่ถ้าสังเกตดีๆ บิ๊กเล็กเนี่ยไม่ได้เป็นคนขอจับมือก่อน
อืม
คนที่เดินเข้ามาขอจับมือก็คือพลเอกเตียเซ็ยฮายื่นมือเข้ามา
ค่ะ
เมื่อบิ๊กเล็กเห็นนะคะ ก็ยื่นมือกลับไปตามธรรมเนียม อันนี้ก็คือไม่ต้องดราม่าอะไรกันหรอกเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะคะ
อืม
เป็นการจับมือกันหลังลงนามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาค่ะ